ร่วมสนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์โอไว้เพื่อผิวขาวกระจ่างใส
พอแล้วบอก พรุ่งนี้โทรมาบอกก็ได้ <laughs> สำหรับนะฮะ ท่านผู้ชมที่อยากจะมารับประทานที่ห้องอาหารจีนลกวาฮินนะฮะตอนนี้นะครับโปรโมชั่นพิเศษนะฮะประจำเดือนเลยก็คือ มารับประทานบุฟเฟ่ติ่มซำมื้อกลางวันนะครับเพียงท่านละ620 บาทบวกๆรับประทานได้ไม่อั้นเลย all you can eat นะฮะแล้วก็ลูกค้าที่ถือบัตร KTC นะฮะตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2555 จนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2556 ระยะเวลา 1 ปีกับอีก 1 เดือนนะฮะทุกครั้งที่ท่านจ่ายผ่านบัตร KTC นะรับลุ้นสิทธิพิเศษ 2 ต่อทันทีต่อที่ 1 นะฮะก็ท่านจะได้รับส่วนลดมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นห้องอาหารจีนลกหวาฮินนะฮะ อาหารนานาชาติเดอะสแควร์นะฮะไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจสปาหรือว่าแม้กระทั่งฟิตเนสหรือว่าส่วนลดห้องพักต่างๆนะฮะท่านได้รับสิทธิมากมายผ่านบัตร KTC นะฮะและลุ้นที่2นะฮะทุกการจับจ่ายของท่านนะลุ้นรางวัลพิเศษ 3 รางวัลคือรางวัลแรกนะฮะบัตรรับประทานอาหารค่ำหรืออาหารกลางวันฟรี 10 ท่านด้วยกันนะฮะรางวัลที่ 2 ก็คือแพ็กเกจห้องพักนะฮะที่โรงแรมโนโวเทลกรุงเทพสยามสแควร์ 1 คืนพร้อมอาหารเช้า 2 ท่านนะฮะและรางวัลที่ 3 นั่นก็คือแพ็กเกจสปา 90 นาทีนะฮะสำหรับ 2 ท่านด้วยกันโอ้โหแบบกว่าพี่จะได้กิน เดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะ
ทำให้หนูด้วย
อ๋อจ้าจ้าจ้าเป็นไงสำหรับอาหารของเชฟเหลียงวันนี้เป็นไงฝีมือ
โหพี่จะหากินที่ไหนไม่ได้แล้วแหละ
โอ้โห
ว่านะ
นี่ยังไม่หมดนะวันนี้ยังมีอีกร้านนะ
ฮะ โอ้ยหนูอิ่มแล้วอ่ะ
ไปเถอะร้านนี้รับรอง
ร้าน ร้านอะไรอ่ะ
โอ้โหร้านนี้แบบ
บอกก่อนได้ปะ
จะเป็นร้านที่แบบนั่งสไตล์ชิล
อืม
อาหาร อร่อยแล้วก็มีดนตรีเพราะๆนะอีกที่สำคัญเลยเหมาะสำหรับแบบ
อืม
ปลดปล่อยอารมณ์ให้ผ่อนคลาย
อืม
อย่ารอช้าไปเลยดีกว่า ดูกัน นี่
โอ้ย พี่ยังไม่ช่วยหนูเลย
โทษ
<laughs>
และแล้วโชคชะตาก็พาให้เราทั้งสองมาอยู่ที่ร้านแห่งนี้ฮะบาเล่บิสโทรแอนด์บาร์
อ๋อ
เป็นไงบ้างบรรยากาศร้าน
ดีค่ะสวยดี
ชิลนะชิล
ชิลชิล
ตอนนี้วิวข้างนอกของเราทั้งสองคนนะฮะจะเป็นรถไฟฟ้ากำลังพาดผ่านนะครับผม
ใช่
ถือว่าเป็นวิวที่แบบหาดูยากมากในใจกลางกรุงเทพแบบนี้
ใช่
นะ
มองคนโหนรถไฟฟ้าทุกวัน
<laughs> มองไม่ลึกขนาดนั้น
อุ้ยแต่หนูเห็นนะบางที
จริงเหรอสายตาดีเกินไปนะ
เมื่อกี้เห็นวิ่งอ่ะ
สำหรับใครที่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลแถวนี้ฮะอยู่บริเวณเส้นถนนสีลมแห่งนี้ฮะมาได้เลยฮะข้างๆธนาคารกรุงเทพฮะที่อาคาร Food Channel ฮะร้านบาเล่บิสโตรแอนด์บาร์นี่ตั้งอยู่บริเวณชั้น 3 และชั้น 4 นะฮะมาได้ทุกวันเลยนะฮะ เดี๋ยววันนี้มีอาหารพิเศษทั้งหมด 3 เมนู
โอ้อะไรบ้างอยากรู้แล้วอ่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเพราะว่าถือเก็บไว้เป็นความลับนิดนึงแต่ตอนนี้เดี๋ยวเอาเครื่องดื่มมาก่อน
จัดปะ
นี่ งั้นเดี๋ยวเอาเครื่องดื่มมาก่อนดีกว่าครับ แล้วก็มาถึงเครื่องดื่มที่ร้านบาเล่บิสโตรแอนด์บาร์นะต้องการที่จะแนะนำให้กับท่านผู้ชมได้รู้จักกันนะฮะวันนี้ก็มีอย่างมามากมายสีสันสดใสแสบตาจริงๆนะครับเริ่มที่ต้นที่แก้วแรกเลยละกันนี่ก็คือมิโดริซาวนะฮะรสชาติจะออกเปรี้ยวนิดๆนะฮะผสมกับเหล้ามิโดรินะฮะ ที่อยู่ตรงหน้าเราสีสันสดใสขนาดนี้นะฮะเรียกว่า rainbow นะฮะท่านใดที่สนใจก็ลองมาแวะชิมกันได้นะวิธีการทำนี่โอ้โห อลังการมากเทครั้งเดียวแต่ได้4-7 สีขนาดนี้
อยาก
อยากจะลองชิมสักแก้ว
สักสีหนึ่ง
เอาสักสีหนึ่งโอเค
แต่ไม่ไหวแน่เลยหนูคงไม่ไหวแน่
ใช่ แล้วก็นี่เป็น เครื่องดื่มสุขภาพฮะสกัดจากจมูกข้าวบาเล่นะฮะมีที่นี่ที่เดียวนะฮะยี่ห้อบาเล่นะฮะเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพจริงๆนะฮะเดี๋ยวอย่ารอช้าเครื่องดื่มมาอยู่ตรงหน้าแล้ว
เราซัดกันเลย
ซัดเลยดีกว่านะเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเราขอเอาอาหารออกมาให้ทุกคนได้ดูก่อนเนาะ
อ่าได้
แล้วเดี๋ยวเราไปดูอาหารของทางบาเล่เดี๋ยวเขามีอะไรแนะนำกันบ้างมาถึงในส่วนของอาหารที่ร้าน วันนี้มีมาให้ดูถึง4อย่างด้วยกันเนี่ยจัดเต็ม
จัดเลย
จัดเลย
เสนอเลยพี่
เสนอให้น้องประทับใจเลย
ใช่
โอเคอันแรกเลยฮะสลัดผักออร์แกนิก
อืม
อันที่สองจะเป็นไส้กรอกเมืองเบียร์
แหมอันนี้หนูชอบ
ไอ้นะ ชอบเมืองเบียร์หรือชอบไส้กรอก
ไส้กรอก
ต้องงี้ดิจ๊ะแล้วก็จะมี พลาแซลมอน
อืม
อันนี้ก็เฟตตูชินี่ต้มยำกุ้ง ต้องบอกเลยว่าร้านอาหารของบาเล่บิสโตรแอนด์บาร์แห่งนี้นะฮะค่อนข้างจะเป็นร้านอาหารสไตล์อาหารฟิวชั่น ก็เลยจะเห็นด้วยว่ามันจะเป็นการผสมผสานอาหารเนี่ยฮะอย่างเช่นเฟตตูชินี่รสชาติจะออกไปในแนวต้มยำกุ้งนะครับแล้วก็จะมี
ผสมผสานแบบไทยเข้าไป
ใช่ เข้าไปด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยดีกว่า
เริ่ม
พี่เริ่มอีกแล้วเหรอ
พี่อะไรเริ่ม
ไม่ก็ให้ต้องให้เกียรติสุภาพสตรีก่อน
ตักสิ
นะครับ ร้าน Pepper Lunch ถูกก่อตั้งโดยคุณคุนิโอ อิชิโนเซะในปีคศ 1994 ร้าน Pepper Lunch มีมากกว่า 200 สาขาในประเทศญี่ปุ่นและยังมีแฟรนไชส์ที่ขยายไปในต่างประเทศเฉพาะในเอเชียกว่า 8 ประเทศด้วยกันที่ประเทศไทยนั้นมีถึง 14 สาขาคอนเซปต์ของ Pepper Lunch คือ เสิร์ฟจานร้อนอร่อยสไตล์คุณทุกจานที่เสิร์ฟให้ลูกค้าจะมีอุณหภูมิสูงถึง 260 องศาเน้นให้ลูกค้าได้รับประทานอาหารที่ปรุงเสร็จร้อนๆและยังสามารถปรุงรสชาติได้ตามที่ต้องการด้วยตัวเราเอง อาหารแนะนำของทางร้านเช่นโตกุเซ็ง ribeye steak เป็นเนื้อวัวที่เลือกมาเฉพาะในส่วนที่รสชาติดีเนื้อนุ่มเสิร์ฟพร้อมกับมันบดและข้าวโพดหวานเข้ากันได้กับเนื้อวัวเป็นอย่างดีแซลมอน pepper rice เป็นข้าวญี่ปุ่นพร้อมปลาแซลมอนสามารถสั่งมอสซาเรลล่าชีสทำให้นุ่มกลมกล่อมและหอมมอสซาเรลล่าชีสเพิ่มความอร่อยได้อีก pork สุกี้ยากิเป็นหมูสไลด์ทำให้กินได้อย่างสะดวกและได้รับรสชาติของสุกี้ญี่ปุ่นแท้ๆ เทอริยากิ chicken with egg ใช้เนื้อไก่ส่วนที่ดีที่สุดหมักด้วยสูตรของ Pepper Lunch และราดด้วยซอสสูตรพิเศษ
いらっしゃいませ เปเปอร์ลันช์ยินดีต้อนรับค่ะ
คุณเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ หิวแต่ไม่รู้จะกินอะไร ไปกินข้าวกับคนรู้ใจแต่ก็ไม่รู้ร้านไหนอร่อย ที่ไหนบรรยากาศเป็นใจไม่รู้ว่าย่านนี้มีอะไรดีมีอะไรเด็ดคำถามเหล่านี้จะหมดไปด้วยวงในแอปพลิเคชัน แอปหาร้านอาหารอันดับหนึ่งของไทย ที่รวบรวมข้อมูลจากผู้กินจริง ที่คุณเองก็สามารถร่วมแบ่งปันรีวิวดีๆ นี้ได้ไม่จำกัด ดาวน์โหลดฟรี วงในแอปพลิเคชัน แล้วเราจะพาคุณไปหาร้านอร่อยๆกันได้ ทั้งทาง App Store และ Google Play Store นะจ๊ะ กิ้วกิ้ว